บ่ายละ พอดีฮูกออกไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมา เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ก็อร่อยดีเหมือนกันนะจ๊ะ ฮูกอยากจะถามเพื่อนๆ ว่า ส่วนใหญ่ถ้าเพื่อนๆ ทานก๋วยเตี๋ยวอะ ไม่ว่าจะเป็นร้านไหนหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่ เพื่อนๆ ได้ปรุงเครื่องกันไหมคะ หรือว่าเวลาเพื่อนๆ ทำกับข้าวได้ปรุงเครื่องกันไหม บางทีนะคะ บ้านเพื่อนนะคะ ทำก๋วยเตี๋ยวเอง ทำอะไรทานเองในบ้าน ส่วนใหญ่เขาก็จะปรุงบ้างไม่ปรุงบ้างนะคะ แต่ฮูกว่านะคะ การที่ใส่เครื่องปรุงน้อย หรือว่าไม่ปรุงเลย หรือว่าเน้นเครื่องปรุงที่เป็นเครื่องปรุงที่มีสุขภาพนะคะ ก็จะทำให้สุขภาพของเราดีนั่นเอง ก็เอาอย่างนี้ดีกว่า เราก็เลี่ยงๆ นะคะ ในการเติมเครื่องปรุง เติมก็เติมได้ แต่ว่าเราอาจจะเติมน้อยๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำตาลก็อาจจะแค่ปลายนิดๆ น้ำตาลนิดนึง พริกนิดนึง น้ำส้มนิดนึง แค่หอมปากหอมคอก็พอนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของเพื่อนๆ นะจ๊ะ